สวัสดีครับ มาต่อกันที่เรื่อง พ่นสีปืน ได้ไหม ดีไหม คือ ผมก็ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้ผมก็จะ เรียน เสมอว่าก็พ่นไปเถอะครับมันพ่นได้ถ้าคุณอยากจะพ่นน่ะ แล้วเอาสีอะไรดี สีสเปรย์เนี่ยนะครับ บอสนงบอสนี่อะไรก็ได้ครับ กระป๋องหนึ่ง ไม่กี่ไม่กี่สิบบาทอะห้าสิบหกสิบบาทอะพ่นได้ เวลาคุณคุณเบื่อ คุณก็ล้างออกล้างออกก็ง่ายจะตายล้างด้วยทินเนอร์ ทินเนอร์ก็ซื้อมาขวดนึงก็ล้างได้แล้วลอกได้แล้วไม่ต้องไปโอ้น้ำยงน้ำยาอะไรพิสดาร สีสเปรย์ทนไหมครับ ทนครับ คุณลองนึกถึงสีสเปรย์ที่คุณพ่นจักรยานให้ลูกนะ มันก็ก็ทนในระดับหนึ่งนะ ลูกมันก็ไม่ได้รักจักรยานเหมือนที่คุณรักปืนหรอก แม่งก็ถูลู่ถูกังอ่ะมันก็ไม่มันก็ไม่เห็นจะมันจะมันจะถลงถลอกอะไรเลยนะ คือถ้าโดนแรงๆมันก็ถลอกแหละครับแต่ปกติมันก็อยู่ของมันได้นะ ผมเนี่ยพ่นสีสเปรย์เก่งมาก ผมพ่นสีรถได้เลยด้วยสีสเปรย์อ่ะ ใครเห็นว่าโอ้โหแม่งนี่ยังเอาไปพ่นอู่เลย ผมพ่นทั้งที่ผมพ่นด้วยสีสเปรย์อ่ะ มันก็พ่นได้ครับ แล้วจริงๆเนี่ยสีสเปรย์เนี่ยมันก็กันสนิมดีกว่า รมดำนะ เพราะว่ามันเคลือบไปเลยไงครับ มันปิดปิดผิวไปเลย อากาศเนี่ยมันไม่มาโดนมาโดน เนื้อเหล็กมันก็ไม่ขึ้นสนิม ผมว่ามันเหมาะนะกับ ปืนที่ ใช้งาน คือสมมุติว่าคุณจะเข้าป่าเงี้ย หรือว่าถือปืนไปนาไปหาตัวอะไรกินน่ะ คุณก็พ่นไป พอ มันเริ่มโทรมๆแล้วก็ค่อยลอกพ่นใหม่ก็ได้มันมันจะ มันกันสนิมดีกันรอยถลอกดีแล้วก็ลงทุนน้อย หรือปืนพกก็เหอะครับ จริงๆผมก็ ก็อยากจะแนะนำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งท่านอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลปืนเนี่ยพ่นสีปืนแม่งไปเถอะครับถ้าไม่ใช้ปืนสแตนเลสก็พ่นแม่งไปเถอะครับ ท่านบอกว่าใช้กล็อกกล็อกไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาผมก็เห็นมีปัญหาเยอะแยะครับถ้างั้นน้ำยารมดำมันก็ขายไม่ได้แล้วครับ ไอ้กล็อกเนี่ยละตัวมีปัญหาเลยถ้ายังไม่มีเวลาดูแลหรือไม่ค่อยมีเวลาดูแลเลยก็ ถอดสไลด์มา ซื้อสีสเปรย์มาพ่น ปึ๊ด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 อ่ะกันไว้ก่อน แล้วก็อ่าพกไปทำงานได้ พอนั่นมีเวลามีโอกาสจะรมดำก็ค่อยลอก มันก็ลอกง่ายอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ สีสเปรย์มันลอกง่ายด้วยทินเนอร์ ไม่ต้องไปน้ำยาลอกสงลอกสีอะไร ส่วนสีที่แพงๆนะ ไอ้พวกเซราโคตพวกอะไรชื่อฝรั่งฝรั่งเท่ๆอ่ะ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะ มันไม่ได้ทนไปกว่าสีสเปรย์เลยครับ หมายถึงว่าไม่ได้ทนไปกว่าสีสเปรย์บอทนี่ห้าสิบบาทหกสิบบาทเลยนะ แล้วมันก็ลอกง่ายด้วย มันชอบกระเทาะ มันไม่ค่อยติดผิวดี แล้วมันก็แพง แล้วเวลามันมันเสียเนี่ย มันกระเทาะ มันร่อน มันอะไรเนี่ย มันถลอกอะไรเนี่ย จะลอกมันออกมาเนี่ย แม่งเสือกลอกยากด้วย คือ คือมันลอกเองอ่ะ ลอกง่าย แต่เวลาเราจะลอกมันอ่ะ ลอกยาก แก้ไขยากแพง ก็ไม่ค่อยแนะนำ อันนี้ผมไม่แนะนำจริงๆนะ ถ้าจะพ่นสีอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามี มีปั๊มลม มีกาพ่นนะ คุณไปซื้อมาเลยครับ สีพ่นอุตสาหกรรม สีพ่นอุตสาหกรรมเป็นยังไง ก็คือไอ้สีที่มันพ่น พ่นชิ้นงานอุตสาหกรรมทั้งหลาย พวกราวตากผ้าอะ ราวตากผ้าแบบเนี้ย เอา อ่ะ เห็นไหม อ่ะ เห็นแล้วนะ เนี่ยครับ มันทนนะ คุณดูดิ คุณลองไปดูราวตากผ้าบ้านคุณคงมีอะนะ ไอ้ราวตากผ้ากองแกงกองแกงแบบเนี้ย มันทนนะครับ สีเนี่ย นี่แม่งโคตรถูลู่ถูกังเลย โดนทั้งตีน โดนทั้งเยี่ยวหมา โดนทั้ง โอ้โห สารพัด มันก็ไม่ได้ถลอกนะ แล้วไอ้ตรงที่คุณแขวนผ้า เห็นไหมมันโดนเสียดสีกับไอ้ไม้แขวนน่ะ มันก็ไม่ได้ถลอกนะ มันทนนะครับ ไอ้สีพ่นอุตสาหกรรมเนี่ย แล้วมันเกาะพื้นผิวดีมาก คุณคิดว่าไอ้การทำราวตากผ้ามาขายอันละร้อยเนี่ย ร้อยกว่าบาทเนี่ย เขาจะเตรียมผิวดีเหรอ ไม่แน่นอน เขาก็ไม่ได้เตรียมผิวอะไร แต่ด้วยความที่มันเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมอ่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่มันจะทำงานอุตสาหกรรมได้เยอะๆ ง่ายๆ เร็วๆ แล้วเขาก็พ่นไปได้เลย ไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องอะไรเลย เหล็กมาเชื่อมเชื่อมเจ๊เตะเตะแตะแตะแตะนะ เชื่อมแตะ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 เอาพ่นปืด อ่า ส่งขายได้แล้ว สีพ่นอุตสาหกรรมก็ไม่แพงแล้วก็ถูกด้วย แล้วก็แม่งโคตรทนเลย เวลาลอกก็ลอกง่ายครับ ก็ อาจจะแช่ทินเนอร์นานหน่อย เออ แต่มันก็มันก็ออกด้วยทินเนอร์ มันไม่เหมือนไอ้สีพวกสีสี ทู เค สีสีที่เอาสองตัวมาผสมกันน่ะ หรือไอ้พวกเซอร์คง Cerakote อะไรน่ะ ไอ้พวกนั้นมันเป็นสีอีพ็อกซี่ไง มันจะลอกยาก คุณต้องมีน้ำยาลอกมีอะไร หรือไม่ก็ต้องขัด ไอ้พวกนี้ก็ขัดง่าย อะไรแบบง่ายง่ายกว่ากันเยอะ สีพ่นอุตสาหกรรม คือจริงๆสีสเปรย์เนี่ยมันก็คือสีพ่นอุตสาหกรรมนั่นแหละ ไอ้สีสเปรย์บอสนงบอสนี่อ่ะมันก็คือสีพ่นอุตสาหกรรมนั่นแหละ แต่ว่า มันผสมจางหน่อย เออ ปืนที่พ่นสีมาจากโรงงานก็มีนะ แต่เขาจะพ่นลงบนบนชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียม เพราะเขาอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีปัญหาครับ บางคนบอกว่าทำไมโรงงานไม่ไดมา ไดหมายถึงอโน anodize นะ คือการใช้ปฏิกิริยาของขั้วอาโนดนะ กัดผิวอลูมิเนียมให้เป็นรูพรุนแล้วก็มีการ พอมันเป็นกัดนอกจากกัดเป็นรูพรุนแล้วมันเกิดออกไซด์ขึ้นมา มันทำให้มีผิวแข็งเคลือบนะ ทำไมเขาไม่ไดซ์มา มันแพงครับ คือบ้านเราเนี่ย ปืนเนี่ยมันกระบอกละแสนนะสมมุติว่าโดยปกติทั่วๆไปนะเฉลี่ยเฉลี่ยกระบอกละแสนเนี่ย แต่เมืองนอกมันไม่ได้กระบอกละแสนนะครับ เมืองนอกมันแค่กระบอกละเจ็ดแปดพัน เขาไม่มาไดซ์ให้คุณหรอก มันแพง ต้นทุนเขาไม่ได้ ส่วนไอ้ไดซ์บางทีไดซ์อะไหล่มอไซค์คุณจะเห็นว่ามันเป็นไดซ์ปลอมอ่ะ มันมันก็ไม่ทนแป๊บแป๊บสีมันก็ซีด ปืนเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยทำไมไม่รมดำคือรมดำอลูมิเนียมมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ มันไม่มันไม่ค่อยดำมันไม่สวย สุดท้ายเขาทำไงเขาก็พ่นสีมา ที่ผมเจอนะ ซี แซด ซี แซด เจ็ดห้า ตัวที่ข้างล่างเป็นอลูมิเนียมอะไรเฮ้ยรุ่นอะไรอ่ะเออ พ่นสีมาครับ บางบางรุ่นนะ บางปีพ่นสีมา บางปีก็ ไดไดไดปลอมมา เออ ซึ่งแม่งก็มีปัญหาพ่นสียังมีปัญหาน้อย <coughs> ก็ ดังนั้นก็ไม่แปลกหรอกครับ ถ้าจะพ่นสีปืน ก็แนะนำอย่างเงี้ยแหละครับ ถ้า คือการผลิตอะไรเนี่ยนะ มันมีวัฒนธรรม มันมีประเพณีของเขาครับ คุณจะจะสงสัยว่าทำไมปืนมันไม่ทำแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นอ๋อมันมีประเพณีมันมีวัฒนธรรมของเขาว่าเขา ถ้ามันกะไอคนทำปืนเนี่ย gunsmith เนี่ยเขาจะจะต้องทำแบบนี้แบบแบบที่มันเป็นประเพณีของเขาที่เขาทำกันมาแบบดั้งเดิมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ก็เนี่ยแหละครับทำไมมันถึงต้องรมดำทำไมมันไม่พ่นสีทำไมมันไม่ทำอะไรอย่างอื่นมาเพราะว่าประเพณีเขาเป็นแบบนั้นว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ หรืออย่างปืนเนี่ยทำไม มัน มันไม่มีน็อต ไม่มีน็อต ไม่มีสกรู คือประเพณีเขาเขา เขาจะต้องแสดงแสดงความสามารถของเขาด้วยการออกแบบปืนที่ไม่มีน็อตไม่มีสกรูมันสามารถถอดถอดได้โดยที่ไม่ต้องมีหรือประกอบได้โดยที่ไม่ต้องมีน็อตไม่ต้องมีสกรูเนี่ยจะจะเก่งจะเจ๋ง อะไรประมาณนั้นอ่ะเออ เขาก็รมดำกันมาเขาก็เลยบอกเขาไม่ไม่เขาไม่พ่นสีอ่ะปืนอ่ะเออแต่เราจะพ่นเราก็พ่นได้ครับ ก็เหมือนปืนเราอ่ะเออ แต่ มันก็จะ บางคนก็บอกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ใช่ปืนนะดิถ้าพ่นสี มันมันก็ยังเป็นปืนอยู่นั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอารมณ์มันไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณจะทำให้ใช้งานอย่างเงี้ย เออมันก็มันก็ได้ คุณเบื่อคุณก็ลอกออก แล้วก็จะรมดำอะไรก็เหอะก็แล้วแต่หรือจะพ่นใหม่ก็เหอะ มันแล้วแต่เราครับใช้ได้ ก็มาแนะนำว่ามันใช้ได้นะสองก็คือ สีสเปรย์เนี่ยแหละครับดีหรือสาม ก็สีพ่นอุตสาหกรรม โอ้ยคุณซื้อมากระป๋องเล็กๆอ่ะไม่กี่ไม่กี่ตังค์หรอกผมก็จำไม่ได้นะหลักสิบเนี่ยแหละอาตีสักแปดเก้าสิบบาทอะกระป๋องเล็กๆเนี่ยแล้วก็ทินเนอร์อีกลงทุนประมาณสามร้อยห้าร้อยนะถ้าคุณมีกามีมีปั๊มอยู่แล้วเนี่ยมันก็สบายๆ แล้วคุณไม่ต้องใช้โอ้โหอุปกรณ์อะไรเหมือนพ่นสีรถนะคุณมีแค่กากับปั๊มติงตองติงตองอะมันก็พ่นได้แล้วไอ้สีพ่นอุตสาหกรรมอะ ดีทน ง่ายถูก เอาไว้มี มีเวลามีโอกาส มีอะไรค่อยรมดำก็ได้ครับ ผมก็แนะนำตรงๆอ่ะไม่ใช่ว่าจะโหจะขายของอย่างเดียวเราก็ต้องแนะนำเอาสิ่งที่เออบางทีลูกค้าก็หรือคนที่เขาใช้ปืนเนี่ยเขา ต้องใช้อ่ะนะอะไรที่มันไม่จำเป็นหรือว่าไม่ค่อยเหมาะ แบบ ก็ไม่แนะนำอ่ะเราก็แนะนำเอาเออ ถามมาว่าพ่นสีปืนได้ไหมก็เนี่ยครับพ่นได้เอาสีอะไรพ่นก็สีสเปรย์เนี่ยแหละครับง่ายๆจบครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ